สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ใจพาพี่น้องมา อัปเดตไดโนเสาร์ของบึงหนองโคตรเฮานะคะ ที่เพิ่นจัดเป็นแหล่ง ท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่งของจังหวัดขอนแก่นเฮานะคะ ตอนนี้เวลาก็ประมาณหกโมงค่ะพี่น้อง ก็ดวงอาทิตย์ก็ กำลังค่อยลงนะคะ อันนี้เป็นบึงหนองโคตรค่ะพี่น้องนะคะ อยู่แถวๆตลาดคำไฮเฮา เป็น บึงที่ค่อนข้างกว้างนะคะ พาพี่น้องมาอัปเดตไดโนเสาร์ อันนี้ก็จะเป็นถนนที่เพิ่นปลูกดอกคูณไว้นะคะ ขอนแก่นเฮาก็เป็นเมืองดอกคูณนะคะพี่น้อง ก็ ถนนทุกเส้นทุกสายก็จะประดับประดาด้วยต้นคูณนะคะ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างไปเบิ่งไดโนเสาร์นะคะ ก็คือก่อนหน้านี้ประมาณสามหรือสี่เดือนประมาณนี้เพิ่นก็ว่าจะย้ายไดโนเสาร์ที่อยู่แถวๆถนนมะลิวัลย์ มาไว้ตรงจุดนี้นะคะ พี่น้อง แต่ว่า ผลปรากฏว่า เอ่อระหว่างการเคลื่อนย้ายไดโนเสาร์ก็มีการ เอ่อเกิดเหตุที่บ่คาดฝันนะคะพี่น้องนะคะ ก็คือมีไฟไหม้ขึ้นมา เลยเฮ็ดให้ ไดโนเสาร์ที่จะทำการเคลื่อนย้ายมาเกิดความเสียหายนะคะ ก็เลยบ่ได้ทำการเคลื่อนย้ายนะคะ ก็เลยยังเหลือไดโนเสาร์อยู่แค่ตัวเดียวคือเก่านะคะ พี่น้อง ก็บ่รู้ว่าเพิ่นจะได้เอามาไว้หม้องนี้หรือเปล่านะคะ นะคะก็ ติดตามต่อไปนะคะ ว่าเพิ่นจะสามารถซ่อมแซมได้บ่นะคะ เพราะตอนนี้ก็บ่ทันได้มีข่าวว่าจั่งใดนะคะ ก็ส่วนมาก ถนนบริเวณนี้เพิ่นก็จัดให้ พี่น้องเราได้เดินออกกำลังกายอะค่ะพี่น้องนะคะ เดินออกกำลังกายวิ่ง ออกกำลังกายนะคะ ชมบรรยากาศ บึงหนองโคตรนะคะ บรรยากาศยามแลงนะคะ พี่น้อง ก่อนหน้านี้ดอกคูณก็จะเต็มต้นเลยนะคะ ช่วงนี้ก็เริ่มจะร่วงแล้วค่ะพี่น้องนะคะ ดอกคูณหลายก็ช่วงประมาณต้นเดือนเมษานะคะ ก็ ช่วงใกล้ๆสงกรานต์ช่วงนี้ก็จะหลายนะคะ วิวตรงนี้ก็ค่อนข้างจะสวยงามค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดผ่านมาขอนแก่นก็ลองแวะเข้ามาชมนะคะ จะถือว่าขอนแก่นเฮาก็ มีสิ่งดีๆหรือสิ่ง ที่ น่าติดตามนะคะ หลากหลายอย่างค่ะพี่น้องนะคะ นี่ก็ เป็นจุดเช็คอิน อีกหม่องหนึ่งนะคะ เป็นแลนด์มาร์คค่ะพี่น้องนะคะ บ่เป็นเช็คอินค่ะพูดผิดนะคะขอโทษนะคะ ก็ ส่วนมากพี่น้องเขาก็พากันมาวิ่งออกกำลังกายตอนแลงค่ะพี่น้อง ตอนเช้าตอนแลง บรรยากาศสวยงามนะคะ นี่เด็กน้อยสองคน พากัน เดินเล่นนะคะ สวยงามนะคะพี่น้องนะ ถ้าเกิดว่าสามารถเอาสามโตมารวมโตกันได้ก็ จะน่าดูกว่านี้อะค่ะพี่น้องนะคะจะดูสวยงามกว่านี้ อันนี้ก็เสียดายที่บ่สามารถเคลื่อนย้ายมาได้นะคะ ช่วงนี้ก็น้ำก็เริ่มลดนะคะพี่น้อง มุมนี้เป็นภาพที่สวยงาม นะคะ ตะเวนกำลังตกดิน ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศโดยรวมนะคะ ตรงถนนเส้นนี้เพิ่นกระปลูกดอกคูณค่ะพี่น้องนะคะเป็นสายเลย ตลอดเส้นทางนะคะก็จะเต็มไปด้วยดอกคูณ ขึ้นไปสุดถนนเลยนะคะพี่น้อง คลิปที่แล้วนี่เฮาก็บ่ได้เข้ามาใกล้ไดโนเสาร์ขนาดนี้นะคะพี่น้อง แต่คลิปนี้เริ่มน้ำจะเริ่มลดค่ะก็เลย ได้เดินเข้ามาใกล้ๆนะคะ ก็เป็นภาพที่สวยงามค่ะพี่น้องนะคะ ก็ พาลูกพาหลานมาเที่ยวเล่นค่ะพี่น้องนะคะมาชมบรรยากาศสวยงามของบึงหนองโคตรขอนแก่นเฮานะคะ ก็เป็นรูปปั้นจำลองที่ ค่อนข้างเหมือนของจริงค่ะพี่น้อง ก็เป็นการอนุรักษ์นะคะ แล้วก็ เพิ่มจุด ชมวิวของ จังหวัดขอนแก่นเฮานะคะ อ่า ภาพนี้เป็นบรรยากาศที่สวยงามค่ะพี่น้องนะคะ โอเคค่ะพี่น้องค่ะกะ คลิปนี้กะ อำลาพี่น้องด้วยภาพบรรยากาศบรรยากาศสวยๆของบึงหนองโคตรนะคะ ตอนประมาณหกโมงแลง ตะเวนกำลังตกดินค่ะพี่น้อง กับภาพบรรยากาศสวยๆของไดโนเสาร์จำลองนะคะ ค่ะ กับพ้อกันคลิปหน้านะคะ พี่น้องนะคะ ที่เอ่อขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ